เอา เว้าทำไม
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่ยายแก้ว Family สิพาไปเบิงดอกไม้น้ำเนาะเฮาสิไปเบิงกันพูดละไกลๆเนาะ ไปบัดนี้ ไป ตามไปดู <laughs> เบิ่งดอกไม้น้ำ นั่นบักม่วงไว้ก่อน สั่นยุกยุกเยกเยกแน่เนาะ ไปเลย อ่ะคือสั่นทันละ เพีย โอ้ยบ้านเพิ่นสร้างไว้หลังบักใหญ่อึ้งตึง อันนี้กระต๊อบนอนเว้น ก็ไปเบิ่งดอกไม้น้ำ ดอกไม้น้ำนี่ผู้นำบักนาวผู้เป็นหมาก อ้าว ดอกนี่คืองามแถวบ้าน <laughs> ใช่ดอกไม้อยู่ดอกนึงได้ขนาด งามเลยที่ดอกส่วนส้ม ส่วนส้ม อันนี้เป็น มะขามป้อมขามป้อมใหญ่พี่น้องปีนี้ก็บ่เห็นหมากบุญ คือบ่ท่านได้เป็นบ่ บ่ท่านเห็นดอกเนาะปีนี้ ผลเจ้ากระปีกออกก้อนหมูเลย เจ้าปีกเจ้าวกนะ เขางามพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ กลางทุ่งนานะ รอบทุ่งนามาทางนี้ก็สระน้ำ ทางนี้ก็บ้านบ้านอา ไปไปเบิ่งดอกไม้น้ำกัน โอ้เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าฮอดน้ำคะนาน้ำไหนาพี่น้อง ว่า เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้านะฮอด น้ำคะนาน้ำอันนี้เนาะโอ้ย เป็นตาย้านแท้พี่น้อง นี่คือส่วน เพิ่นบ่อยากให้หญ้าจับ บ่อยากให้หญ้าจับอันทางบ่เพิ่นเลยฉีดยาฆ่าหญ้า เนาะ บรรยากาศตามทุ่งนา ตามทุ่งนี่ป่ายาง มาโซนนี้นี่พุ่นเห็นบ่ ดอกสีม่วงๆอยู่ไกลๆนี่ป่ายางพี่เนาะ อ่าสีม่วงๆ เพิ่นสิกำลังกลับบ้าน กำลังจะกลับบ้าน นั่นดอกไม้น้ำ <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วมันบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่
ท่านได้รับเงินไป
ได้รับหลายเทื่อแล้ว อืม แมนนี่คือดอกไม้น้ำพี่น้องนะ ดอกไม้น้ำพุ่นเขียวสุอุ่มปุ่มสวัย พุ่น พุ่นนะพี่น้อง หลายคักแน่ พุ่น มันสิเกิดอยู่ตามน้ำเนาะ ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็เอิ้นผักอีฮีนเนาะ เด็กน้อยสมัยใหม่ก็เอิ้นผักอีฮีนคือกัน แกงใส่ ปลากระป๋องเนาะ พุ่นพี่น้องงามเด้อพูนซูมไปไกลๆแม่นเบิด งัวก็กินหญ้า เนาะ ดอกงามเด้อพุ่นน่ะปะติโต อ้อ ดอกเพิ่น เจ้ากระปิก ไอ้ปิกปิกนั่นน่ะเจ้ากระปิก มาบักปิกก็มานำนี่ ไอ้โวกก็มาด้วยมึงไอ้โวก น่ะไอ้โวกไอ้ปิก นี่สองตัว โวกกับปิกเพิ่นสิมานำตลอดเนาะ ยับไปปิกยับไป อืมอย่ามักหยอกหลาย ปิกปิก อ่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ